สวัสดีครับ วันนี้มิลาจะมารีวิว การเก็บออมเงินนะมิลาไม่ซื้อขนมมิลาก็เอาเงินมาหยอดกระปุกออมสินเลยโอ้โหปุกออมสินนู้นดูไหนเด็ดเด็ดเด็ดโอ้เขย่าดูแล้วว้าวได้หลายบาทจังเลยโตขึ้นหนูจะเป็นเศรษฐีหนูจะสวยและ
อะไรเนี่ย
หนูจะสวยและรวยมา
มันพ่อจ๋า
ก ครับ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ทองคำ
มันพ่อนี่อะไร
หีบสมบัติไง มีทองคำเยอะแยะเลยอ่าฮ่าฮ่าฮ่ามีลายยอดกระปุกออมสินนะครับ เก็บเงินไว้ใช้วันข้างหน้าฮ่านี่เป็นคุณธรรมข้อหนึ่งเด็กๆ ต้องรู้จักการประหยัดและอดออมนะอุ้ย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 อะไรหล่นอุ้ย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 ป๊อกป๊อกโอ้โห
คุณพ่อมีอะไรอ่ะคุณพ่อมีอะไรอ่ะ
พ่อก็มีพ่อมีของพ่ออยู่ข้างใน
คุณพ่อมีอะไรอ่ะ
มีกระปุกออมสินไง
คุณพ่อ